สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มยอดวิวของอ่าคลิปวิดีโอ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะ อันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะจะเข้าสู่เว็บไซต์ได้โดยตรงเลยนะ หรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิปเรียวคลิป short นะผมก็จะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางจอนะจะมีโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลื่อนเลือกในส่วนของ TikTok นะผมเลื่อนลงมาเพื่อนเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผมก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะ เพื่อนเลือกในส่วนของเพิ่มยอดวิวตรงนี้นะ บริการนะเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะผม เอาลิงก์นะผมไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะ เป็นคลิปวิดีโอนี้นะผมตอนนี้สองร้อยวิวนะผม copy ไปได้เลยนะ แล้วก็วางลิงก์ได้เลยนะ เราใส่จำนวนที่ต้องการนะผมใส่ไปสัก หนึ่งพัน วิวแล้วกันนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะผมคือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะเรียบร้อยนะผมเป็นพันเก้าเลยทีเดียวนะผมเหมือนเขาจะแถมมาให้กับเราแบบเยอะมากๆเลยนะผมเราสั่งไปแค่สองร้อยเอ่อหนึ่งพันวิวนะผม ก็จากสองร้อยก็เป็นพันเก้าเลยนะผมก็ถือว่าแบบเขาแถมมาให้กับเราเยอะมากๆเลยนะผม